รูปหัวใจสีเขียวมา ก็เพราะว่าสัญลักษณ์ของด้อมนี้เนี่ยเขาจะเป็นสีเขียวนะคะแฟนคลับของออฟกันเนี่ยเขาจะเรียกว่าเหล่า baby ของออฟกันเนาะแล้วก็จะบอกว่าทั้งน้องออฟและน้องกันเนี่ยเขาถือว่าเป็นคู่บุญโดยแท้นะคุณ เพราะว่าครั้งแรกที่เขาเจอกัน เขาเจอกันที่วันทำบุญที่ตึกแกรมมี่ของเราเนี่ยแหละนะคะ ซึ่งพี่ออฟก็จะพูดเสมอว่าน้องกันเนี่ยเป็นเด็กแสบเด็กซน ตัดภาพมาที่ปัจจุบันเด็กแสบเด็กซนคนนั้นในวันนั้น เป็นคู่ที่น่ารักกันมาจนถึงวันนี้ก็คือจะเป็นสีเขียวนั่นเองวันนี้ก็จะเห็นดอกเขาเรียกว่าอะไรหัวใจสีเขียวเต็มไทม์ไลน์กันเลยนะคะอ่ะแล้วก็วันนี้นะคะเรามีหนึ่งสายที่เป็นตัวแทนหมู่บ้านเป็นสายหน้าไมค์จะมาพูดคุยกับเรานะคะ คุณตาลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณตาลเป็น baby มานานหรือยังคะ
อ๋อ ตันเพิ่งเป็นเมื่อประมาณเดือนมิถุนาปีที่แล้วเองค่ะ
ก็ยังไม่นานเนาะ
ใช่ค่ะ
ก่อนหน้านั้นเราไปอยู่ไหนมา
ก่อนหน้านั้นเอาจริงก่อนหน้านั้นก็คือทำงานปกติค่ะ จริงเราเป็นรุ่นพี่น้องด้วยอายุ30กว่าแล้วเราก็รู้จักดาราบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าน่าจะช่วงมิถุนาปีที่แล้วเหมือนมีโอกาสได้แบบตามรุ่นน้องไปซื้อของที่ตึก GMM อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมีโอกาสได้เจอน้องกันนะคะ
อืม อืมคือครั้งแรกคือเจอกัน
ใช่ ใช่ค่ะเจอน้องกันอรรถพันธ์ค่ะก็ยังงงๆตอนที่น้องสะกิดบอกว่าเออพี่ถ่ายรูปกับน้องกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบมึนๆเข้าไปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ใช่ค่ะแต่ว่าน้องเขาน่ารักเรารู้สึกว่าเขาแบบ friendly แล้วก็แบบพูดคุยกับเราหัวเราะกับเราทั้งๆที่แบบเหมือนมันเป็น first impression ของเราด้วยอะค่ะ
วันนั้นที่เจอกันครั้งแรกเขาน้องกันพูดอะไรกับเรา
ค่ะ เหมือนตอนที่เราขอถ่ายรูปมันเป็นช่วงโควิดด้วยอะค่ะคุณแนนแล้วเราก็เลยเหมือนขอเขาถ่ายรูปแล้วเหมือนเราอะก็เหมือนจะยืนห่างน้องเพราะเราเกรงใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ อืม
แล้วน้องเขาก็เลยพูดว่าขยับมาได้นะคะพี่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเจอครั้งแรกแบบทำไมน่ารักอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แบบเขาเอ่ยปากเองเลยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วน้องออฟล่ะคะเรามาจากกันปุ๊บมาออฟตอนไหน
น้องออฟนี่ ตอนจะเจอออฟกันตอนที่ได้เริ่มตามอีเวนต์นะคะน่าจะเป็นงานอีเวนต์ Food Panda ค่ะที่เป็นครั้งแรกที่เจอทั้งคู่พร้อมกันนะคะ
อืม
ค่ะ
และออฟเหมือนกันไหมเวลาที่เจอแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
ออฟจริง จริงๆเราก็ตอนเราก็รู้จักออฟนะคะแต่ว่าเราเหมือนกับว่ารู้จักออฟเขาเป็นแบบสไตล์แบบผู้ชายแบบเกรี้ยวกราดกับแฟนคลับเราก็พอมีพื้นฐานมาบ้างอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ไม่
เดี๋ยวๆๆหมายความว่ายังไงเกรี้ยวกราดกับแฟนคลับ
<laughs> ประมาณว่าเหมือนเขาจะเป็นคนที่พูดจาแบบว่าเขาเรียกไงพูดตรงแต่ว่าแฟนคลับก็คือชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบ baby จะเป็นแบบน้องๆใช่ไหมคะแบบทำไม
อ๋อก็คือจะมีความดุนิดนึงอย่างงี้
กันอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ความดูนิดนึงใช่เราก็เหมือนกลัวๆเหมือนกันว่าถ้าการเจอออฟครั้งแรกมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แต่พอเจองานที่ Food Panda คือเหมือนเราก็ไปยืนรอเหมือนยืนรอส่งน้องๆเขากลับอะค่ะเหมือนเรามีของขวัญไปให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะมันตรงกับวันครบรอบ5ปีของออฟกันด้วยอะค่ะวันนั้นนะคะ
ค่ะ อืม
ใช่แล้วเราก็มีโอกาสได้ให้ของกับมือเขาทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง feedback ที่เราได้คือออฟเขาก็แบบว่าเฮ้ยให้ผมจริงเหรอขอบคุณนะขอบคุณมากซึ่งแบบโหเราหนูยืนตรงนั้นก็คือแบบนิ่งแบบช็อกไปเลยหลังจากให้ของเสร็จก็คือยืนช็อกไปเลยอะค่ะ
เออ จะบอกว่าออฟอะน่ารักนะเอาจริงๆคือ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เราอะเคยสัมภาษณ์ออฟกันแบบมันเป็นดวงหรืออะไรไม่รู้เหมือนกันนะคุณตาลเราจะได้เจอคือเราจะมาแทนคนอื่นบ่อยมากเนาะแทนพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยเวลาแฉข่าวเช้าหรือแม้กระทั่งจันทร์ช็อกโลกอะก็เจอออฟกันบ่อยนะคะแล้วก็อย่างออฟเนี่ยจะบอกว่าอันนี้ขอแชร์แล้วกันในมุมที่
ค่ะ
น้องเขาเป็นคนแบบน่ารักแล้วก็มีสัมมาคารวะมากๆคือเวลาเจอกันตามที่ต่างๆส่วนใหญ่ก็เจอกันเวลารอลิฟต์อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ปกติคือน้องจะทำเป็นแบบไม่รู้จักเราหรือจะทำเป็นลืมก็ได้หรือไม่เห็นก็ได้เพราะว่าครั้งล่าสุดที่เจออะแนนน่ะใส่หน้ากากนะคุณตาลแต่ออฟก็ยังแบบพี่แนนสวัสดีครับ
ค่ะ
ทักทุกครั้ง
ใช่พอเราเจอแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบประทับใจมากคือเขาเป็นคนที่แบบเหมือนกับเขา take care แฟนคลับดีมากทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ
อืม
ที่แฟนคลับยืนรอส่งเขาเยอะมากเขาก็แบบพยายามแบบมองแฟนคลับทุกคนที่ยืนอยู่ระหว่างทางที่เขากำลังเดินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันประทับใจมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
ใช่หลังจากนั้นก็ตามแบบอีเวนต์มาเรื่อยๆอะค่ะ
อ่ะวันนี้รวบรวมความประทับใจกลั่นมันออกมาเป็นคำพูดดีๆเดี๋ยวทีมงานเราจะเอาไปใส่กราฟิกสวยๆแล้วก็ส่งไปให้ออฟกันค่ะถ้าสมมติออฟกันฟังอยู่คุณตาลอยากจะบอกอะไรเขาคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ดีใจนะคะที่ได้ก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเบบีของออฟกันนะคะก็ จริงๆ การได้เข้ามาเป็นครอบครัวนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากคือน้องๆสองคนเป็นศิลปินที่มีความสามารถนะคะแล้วก็ เป็นที่น่ารักของแฟนคลับทุกคนก็คือว่าอยากให้น้องๆอะค่ะก็คือตั้งใจทำงานแล้วก็อยากจะบอกเขาว่า พี่คนนี้นะคะคนนึงในฐานะแฟนคลับคนนึงก็คือจะอยู่ตรงนี้แล้วก็คอย support ในผลงานของน้องๆทั้งคู่ตลอดไปค่ะ
นี่ ครบถ้วนได้ใจความ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะขอคุณตาลก็คือเดี๋ยววันที่
ค่ะ
20 มกราคมนี้มันเป็นวันเกิดน้องออฟจุมพลด้วย
ค่ะค่ะ
ในฐานะเบบีเป็นตัวแทนเบบีและกันในการอวยพรน้องล่วงหน้าหน่อยค่ะ
ค่ะ ได้นะคะก็ Happy Birthday นะคะน้องออฟนะคะเป็น ครบอายุ30ปีนะคะที่จะบอกว่าเลข3ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะที่ผ่านมาแล้วหลายปีเหมือนกัน
พี่มีประสบการณ์มาแล้ว
ใช่ใช่ค่ะก็ขอให้น้องมีความสุขมากๆนะคะประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่น้องกำลังทำนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องผลงานนะคะเรื่องส่วนตัวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ อย่างที่บอกอะค่ะก็คือถ้าไม่ว่าจะมีผลงานอะไรก็แล้วแต่เบบีแล้วก็รวมถึงพี่ก็จะคอยติดตามแล้วก็ support น้องตรงนี้อยู่เรื่อยๆค่ะ
ค่ะอ่ะแต่ว่าโทรติดหน้าไมค์แบบนี้แล้วให้ฝากผลงานน้องๆหน่อยดีกว่าทั้งออฟและกันเลยนะคะ
ได้ได้ค่ะนั่งรวบรวมมาเหมือนกันก็ตอนนี้อย่างที่มีก็จะมีเป็นรถมือแม่นะคะผ่านทางYouTube
อืม
Channel ของ GMMT นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าจะเป็นในส่วนของซีรีส์นะคะก็จะมีหลายเรื่องด้วยกันของน้องออฟเนี่ยก็จะมี46วันฉันจะพังงานวิวาห์นะคะสาวออฟฟิศ 2,000 ปี
อืม
แล้วก็ในส่วนของน้องกันเนี่ยก็จะมีปีนี้ก็น่าจะมีสงครามดอกไม้น่าจะกำลังถ่ายทำหรือว่าอาจจะกำลังเตรียมงานอยู่แล้วก็อีกเรื่องนึงที่เบบีทุกคนเนี่ยรอกันมากๆก็คือ Not Me Series นะคะเป็นซีรีส์คู่กันของทั้งคู่ยังไงก็ฝากแฟนคลับของน้องๆแล้วก็ ฝากแฟนคลับคนอื่นๆด้วยละกันให้ติดตามผลงานน้องๆด้วยละกันค่ะ
นี่ สุดยอด ไม่มีสะดุดลื่นไหล อันนี้ซ้อมมากี่วันคะ
<laughs> ไม่ซ้อมเลยค่ะ อันนี้แบบคือแบบว่า ด้นเลยค่ะ <laughs> ด้นสดแต่ว่าเราจำผลงานน้องๆได้
หรอ แต่ว่าแบบว่า
เพราะว่าเราได้มีโอกาสเข้าไปร่วมงานGMM 2021อะค่ะ ที่เป็นเปิดบ้าน GMM อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค คุณถือว่าคุณเป็นเบบีคุณภาพคนหนึ่งของเมืองไทยเลยนะ
ใช่ <laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> โอเค แล้ววันนี้มีหนึ่งเพลงที่ขอกันเข้ามา
ค่ะ
แน่นอนจะเป็นเพลงไหนไปไม่ได้เนาะ ต้องเป็นเพลงนี้ที่เขาร้องคู่กัน ไม่รักไม่ลง
ใช่
ฟังเพลงนี้พร้อมกันนะคุณตาล
ใช่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณแม่
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับ 20 มกราคมนี้วันเกิดน้องออฟจุมพลนะคะ ทาง EFM ของเรา EFM Fandom ขออวยพรให้น้องมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ สุขสดชื่น สมหวังทุกสิ่งทุกอย่างเลย แล้วก็สำหรับแฟนๆ ที่โทรไม่ติดหน้าไมค์ไม่เป็นไร ตามไปอวยพรกันได้นะคะ ใน Hashtag ทำเชี่ยว 30 ยังแจ๋ว แล้วก็ Happy ทำเชี่ยว Day 2021
EFM อารมณ์ดี